บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง โค้งสุดท้ายปู่ขอนแก่น 16 สิงหา 2568 มื้อนี้ก็วันที่ 12 วันแม่เนาะพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้ว ของปู่ขอนแก่นเนี่ย มาเบิ่งย้อนหลังจากสองงวดเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนั่นเลขปู่เข้าบนล่าง เลขมันออก 2426 แต่ว่าเลขปู่บ่ได้ปักหลักนะ บนล่างไปกลับ เข้าตัวเน้น เข้าตัวเด่นพร้อมเด้ เลขวิ่งก็เข้าตัวเน้น ปู่ก็เน้นติด 2 พร้อม เข้าเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่มันเลข 16 กรกฎาคมมันออก 2426 นั่นล่ะ บัดที่นี่งวดวันที่ 1 สิงหาบัดนี้ ที่ 1 สิงหาของปู่บ่เข้าบัดนี้ หลุดหมดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเลขมันออกกันหาบนหาล่างนะ 52 50 นี่เห็นบ่ 1 สิงหา เลขปู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอา เลขก็มีเข้ามีหลุดนะพี่น้อง เลขของปู่ก็มีเข้ามีหลุด เราก็มาตามกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวนะพี่น้อง หาก่อน เปิดหาก่อน เพราะว่าปู่ส่งมาให้เนาะ ว่ามัน 16 สิงหา 68 บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เลขปู่บ่ได้ปักหลักพร้อม 5กับ 6เด้อพี่น้องเด้อ 5 กับ 6 ปู่เน้นที่ 6 เด่นที่ 6 51 53 57 60 64 69บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องบนล่างไปกลับ เลขปู่บ่ได้ปักหลักเด้ มีเลขสองหลักเลยพี่น้อง ของปู่ ขั้นเข้าขั้นมากับบนล่างเลยขั้นบ่เข้าก็ ขั้นบ่มาก็คือหลุดหมดคืองวดมื้อหนึ่งหั่น เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าก็เข้าถ้าหลุดก็หลุดหมด 8 เลขสามตัว 6 0 1 6 9 เลขสามตัว ปู่ให้มาสองคู่ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เน้นติด 6 หมดเด้ ปู่สิเน้นจังซี่ทุกงวด ถ้าพี่น้องมักหลักห้าก็คือจัดได้โลดพี่น้อง มักหลักห้าก็ได้ เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง หกคู่บนล่างไปกลับก็พอดีพองาม บ่น้อยบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา 16 สิงหา 2568 ปู่ขอนแก่นบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 ปู่เน้น 6 51 53 57 เป็นตัวรอง ปู่เน้นหลัก 6 60 64 69 เป็นตัวเน้น เลขสามตัวนี่แม่น 860 169 เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กัน บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่าน ครับ ขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆ ครับผม เอาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม